สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดต BTC นะครับใน Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ สำหรับ BTC ลงลงแรงมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ไหลลงมาจาก สี่หมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ลงมาจนถึงวันนี้นะครับ ช่วงเช้านะครับ ลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็มีมีแท่งหนึ่งนะครับที่ ลงมาอยู่ที่ราคา สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ อ่า สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย แต่ยังไม่สุดนะครับ เพราะว่าผมผมได้วางแนวรับสำคัญไว้ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย ถ้าเกิดหลุดโซนนี้นะครับ อาจจะมีโอกาสลงไปแถว สี่หมื่น อ่า สี่หมื่นห้าร้อย ถึง หกร้อย นะครับ โซนโซนที่มายากๆนะครับ เพราะว่าในเดือนนี้มาแค่สอง สอง อ่า สองครั้งนะครับ สี่หมื่นห้าร้อย และ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ ก็ มีการหลุดลงมาแบบนี้นี่ถือว่ามีโอกาสนะครับที่จะบิตคอยน์จะหลุดลงมานะครับ มา test สี่หมื่นห้าร้อย และ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ ว่าหลัง ถ้าหลุดไปกว่านั้นผมมองว่ายังไม่หลุดนะครับ เพราะว่าเป็นโซนแนวรับสำคัญมากนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าหลุดนี่เราจะไปเจอที่กันที่แถว สามหมื่น เลยนะครับ จะเป็นเป้าอีกเป้าหนึ่งเป็นขาลงใหญ่แบบตรงเต็มตัวไปเลยนะครับ ตอนนี้มองว่า บิตคอยน์นะครับ ลงมาชนแนวต้านฟิโบของวันที่ เป็นฟิโบของ Time Day นะครับ ประมาณวันที่ สิบห้า นะครับ วันที่ สิบห้า นะครับ ที่มีการเทลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เทลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ลงมาจากวันที่ สิบสาม แล้วแล้วมีการกลับตัวขึ้นเพื่อจะไปยืนเหนือ สี่หมื่นสี่พัน ครั้งแล้วไม่ลงนะครับ หลังจากนั้นผมก็วัด ฟิโบแท่ง Time Day ลงมานะครับ ก็ได้รู้ว่าทำให้หลุด สี่หมื่นสามพัน แล้วยังยังไม่ร่วงลงมาถึง สี่หมื่นห้าร้อย นะครับหลุด สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย แล้วยังไม่ร่วงมาถึง สี่หมื่น ห้าร้อย นะครับ ก็มาดูกันก็มาชนฟิโบสี่หนึ่ง สี่หนึ่งสองร้อย นะครับ มันชนฟิโบตรงนี้แล้วเด้งกลับไปเลยนะครับ แบบนี้ มีสัญญาณดูดีนะครับ เพราะว่าตรงนี้มี มีโซนแนวรับฟิโบอยู่สองตัวนะครับเนี่ย แถวสี่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ และ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย อันนี้เป็นฟิโบของวันที่ สิบสอง สิบสาม นะครับ ที่มีการเทลงมานะครับ เป็นฟิโบของแท่ง day นะครับ ส่วนนี้เป็นฟิโบของแท่ง day เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นวันที่ สิบห้า นะครับหลังจากมีการเทลงมานะครับ ก็ ตอนนี้ Bitcoin ไม่สามารถ ตอนนี้ Bitcoin เนี่ยหลุดโซนใหญ่ลงมานะครับ อันอันนี้เป็นฟิโบของแท่ง week นะครับ แท่ง week จาก ห้าหมื่นสองพัน ลงมานะครับ แถว ตอนนี้หลุดโซนโซน สี่หมื่นสองพัน ลงมานะครับ ก็โอกาส ที่มันจะ ถ้าถ้าวัดกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในในกรอบสีแดงนี่นะครับตอนนี้ยังยังโอเคอยู่นะครับเพราะว่า ราคาล่าสุดที่มันมันกลับตัวขึ้นก็คือมันไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้ามันหลุดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ก็จะลงไป test ที่ สามหมื่นเก้าพันหกร้อย ทันทีนะครับ แต่ตอนเนี้ยยังนะครับเดี๋ยวผมทำเส้นกั้นไว้นะครับว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ คาดคาดการเอาไว้เลยนะครับก็คร่าวๆครับ แบ่งครึ่งไว้เลยนะครับตรงนี้เลยนะครับ ถ้าไม่หลุดเส้น สี่หมื่น เอาเป็นตัวเลขกลมๆแล้วกันนะครับเพราะว่า บางครั้งมันอาจจะเป็นเลขกลมๆนะครับ เอาประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่นหนึ่งพัน ละกันนะครับคร่าวๆนะครับประมาณนี้นะครับถ้าเกิดหลุด หลุดฟิโบตัวตัว สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย มานะครับ ก็จะมีโอกาสลงไปเทส สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย แน่นอนนะครับ ส่วนถ้าไม่หลุดลงมานะครับแต่เนี่ยมันมีการกลับตัวขึ้นไปแล้วนะครับ มันมีการกลับตัวขึ้นไปแล้วไม่หลุดลงมานะก็อาจจะลุ้นกลับขึ้นไป ยืนแถว สี่หมื่นสองพัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เพราะว่าหลังจาก ดูแท่งเดย์มานะครับจากที่ลงมาวันที่สิบห้านะครับถ้าเกิดกลับตัวขึ้นไปฟิโบมันจะดูห่างๆนะครับเพราะว่า เนี่ยครับ ถ้าเกิดตรงนี้เป็นจุดกลับจริงนะครับเพราะว่าผมหา หาจุดกลับมาอยู่ประมาณสองวันแล้วนะครับแต่ก็ยังมีการเทลงมาเรื่อยๆนะครับแรงก็ไม่มีขึ้นนะครับ แต่ถ้ามันอยู่จุดนี้แล้วมันขึ้นจริงนะครับเนี่ยกลับตัวขึ้นจริงนะครับถ้าตามตามตามสูตรนะครับมันจะต้องขึ้นมาอยู่ที่ขา C นะครับเนี่ย ขา C เป็นแพทเทิร์นนะครับ A B C D นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ นี่นะครับ ถ้ามันจบตรงนี้จริงนะครับมันจะต้องวิ่งมาชนที่ขา C นะครับ นี่นะครับ ขา C แล้วย่อ retest นะครับ ย่อ retest แถวจุดสำคัญก็คือ Fibo สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับแถวแถว สี่หมื่นสามพัน แล้วกันนะครับ retest ให้อยู่ตรงนี้นะครับ ทำไว้นะครับจะได้ไม่งง ถ้าเป็นอย่างที่คาดการณ์นะครับก็หาจุดกลับตัวมา สองสาม วันแล้วนะครับก็แรงไม่มีหรือยังไงนะครับก็มาดูนะครับ ว่าคำตอบมันจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับ Bitcoin นะครับ ถ้าเกิด retest ผ่านนะครับกลับไปหลุด สี่หมื่นสามพันแปดร้อย ได้นะครับทีนี้ก็ไปโล่งๆเนี่ยไปโล่งๆก็อาจจะมีข่าวนะครับมีข่าวดีเลยนะครับเนี่ย ใกล้จะสิ้นเดือนนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับอันนี้เป็นแท่งสี่ชั่วโมงก็ ถ้าจุดกลับตัวในคืนนี้นะครับเพราะว่านี่ลงมาตั้งแต่วันที่สิบสามนะครับแท่งแท่งอ่าฟิโบตัวนี้สิบห้านะครับสิบห้าวันนี้วันนี้จะขึ้นวันที่สิบเก้า สิบแปดถึงสิบเก้าแล้วนะครับก็ลุ้นเป็นขาขึ้นก่อนอาทิตย์หน้าครับก่อนที่จะเปลี่ยนแท่งวีคนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนแท่งวีคนะครับสำหรับ บี ที ซี เดี๋ยวมาดูแท่งวีคกันนะครับ แท่งวีคเป็นสีอะไรนะครับแท่งวีคนะครับอาทิตย์นี้นะครับเปิดมาแท่งเดียวเลยนะครับสีแดงนะครับ สับกันมาเลยนะครับแดงเขียวแดงเขียวนะครับ ลุ้นแท่งต่อไปนะครับเป็นสีเขียวนะครับ สำหรับแท่งวีก็ ยกขึ้นมานะครับยกขึ้นมา เดี๋ยวมาดูว่าจะลงสุดแค่ไหนนะครับถ้าสุดตรงที่ผมคาดการไว้ก็ โอกาสที่จะกลับตัวขึ้นก็มีเลยนะครับ เนี่ย ใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับดูดูกันที่สี่ชั่วโมงไปก่อนนะครับ สำหรับแนวรับที่หลุดไปกว่านี้นะครับสำหรับแนวรับแนวรับที่จะหลุดไปกว่านี้นะครับสำคัญก็มีอยู่สองจุดที่เหลือเองนะครับตอนนี้นะแต่ถ้าจุดนี้ไม่หลุดนะครับ อ่าจุดนี้ไม่หลุดนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับอันส่วนเส้นสีเหลืองนี่เป็นเส้นอ่าแบ่งครึ่งระหว่างฟิโบ อ่า สี่หมื่นสองพัน จนถึง สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับแบ่งครึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าต่ำกว่านี้คือหลุดลงมาเทสข้างล่างนะครับแต่ถ้ายังไม่ต่ำกว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ ก็ยังไม่หลุดขึ้นมานะครับเนี่ยก็ถือว่าจุดแนวรับฟิโบ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับถ้ากลับตัวขึ้นตรงนี้ไม่กลับลงมานะครับมีสิทธิ์ที่จะลุ้นไป เป้าแรกก็คือ สี่หมื่นสามพันแปดร้อย นะครับเป้าเป้าแรกนะครับตรงนี้จะมีการย่อ retest นะครับแถว สี่หมื่นสามพัน เหมือนเดิมนะครับก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับดูดูไว้ก่อนว่า สี่หมื่นสามพัน เอาอยู่ไหมถ้าหลุดลงมาในกรอบอีกก็ อาจจะต้องมาทำกราฟกันใหม่นะครับแต่ถ้าไม่หลุดนะครับกลับตัวขึ้นไปนะครับ มันจะมีโอกาสเนี่ยยืนยืนเหนือ สี่หมื่นสี่พัน ได้นะครับเนี่ยมันจะไปกันโล่งๆสำหรับ บี ที ซี ครับ step แรกถ้าหลุดได้นะครับต้องไปยืนแถวแถวประมาณขา A ตรงนี้นะครับที่ลงมาก็คือ สี่หมื่นหกพัน นะครับ สี่หมื่นหกพันหกร้อย นะครับ เอายืนแถวนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันต้องวิ่งไป ชน สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อย อีกแล้วนะครับ ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอันนี้เป็นเรื่องของอนาคตนะครับก็ทรงเดียวทรงเดียวกับเหรียญที่ ขึ้นไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ เอ ดี เอ นะครับก็เดี๋ยวดูว่า บี ที ซี จะวิ่งไวๆแบบนี้กับเขาไหมนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มีเหรียญ ดอส นะครับและ เอ ดี เอ ตามนะครับทรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าตัวฟิโบตรงนี้นะครับมันมันจะพาวิ่งไวนะครับ ต้องอย่าประมาทนะครับเพราะว่า อ่าบิตคอยนะครับถ้าบิตคอยขึ้นเหรียญอื่นๆก็ขึ้นตามนะครับ ก็ช่วงนี้ก็คืออ่าพี่ใหญ่ลากลงมา พาพาเหรียญอื่นๆลงมาหลายรอบนะครับใครที่ทำกำไรเหรียญเล็กๆนะครับก็จะหาจุดเล่นเล่นสั้นได้ดีมากนะครับ สำหรับสำหรับการทำกำไรเหรียญเล็กนะครับก็ บี ที ซี เป็นตัวทำเงินสำหรับสายเทรดสั้นนะครับตอนนี้ช่วงนี้นะครับ ก็ใครที่เป็นสายสายฟิวเจอร์ก็สนุกกันทุกวันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นไปอย่างที่ผมคาดการณ์หรือเปล่านะครับ สำหรับ บี ที ซี นะครับตอนนี้ล่าสุดมันยังกลับขึ้นไปยืนเหนือ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ยังไม่ได้นะครับก่อนห้าทุ่มอาจจะเทลงมาอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าวันนี้อาการอาการเทมันจะเทให้ให้แบบหลุดให้ได้นะครับเดี๋ยวต้องมาดูว่ามันจะหลุดหาที่ผมผ่าครึ่งไว้หรือเปล่านะครับ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับถ้าหลุดจริงก็ แน่นอนนะครับเป้าสำคัญที่สุดก็มีอยู่สองเป้า นะครับอ่าเส้นสีชมพูนี่เลยครับ สองเส้นนี้นะครับ สำหรับ Bitcoin นะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับก็คลิปหน้าเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้นะครับก็มีอะไรก็ติดตามจาก คอมเมนต์ใต้คลิปหรือกดเข้าไลน์กลุ่มมานะครับไลน์กลุ่มนะ ก็ กดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงก็ ผมจะให้คำแนะนำตลอดนะครับเพราะว่าถ้าไม่จบที่คลิปก็ต้องมาจบที่คอมเมนต์แน่นอนนะครับเพราะว่า บางครั้งในคลิปมันอาจจะไม่อัปเดตล่าสุดนะครับไม่อัปเดตล่าสุดก็ฟังสัญญาณเตือนหลายๆช่องทางนะครับเพราะว่าคลิปมันต้องทำวันละครั้งนะครับเพราะว่า บางครั้งผมก็ไม่ได้อยู่ทำหน้าคอมนะครับเพราะว่าผมจะอัปเดตวันละคลิปวันละคลิปนะครับ ก็ยังไงลองกดติดตามมานะครับผมอัพคลิปเมื่อไหร่มันจะได้แจ้งเตือนนะครับ ก็ยังไงเจอกันใน คลิปหน้านะครับผมครับ